ครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยแบ่งพูอีกสักรอบแล้ว แปลงนี้ใส่ปุ๋ยสองรอบเองครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่ 3 รอบแรกก็ 8-24 ไป 5 ขีด รอบสองก็ปุ๋ยแบ่งพู 12-6-24 ก็ประมาณ 5 ขีด รอบนี้ก็จะใส่ประมาณ 5 ขีดแล้ว ทีแรกผมมาเห็นแรกหัวเช้า ผมว่าพูเต็มบับแล้วครับ แต่ว่าใส่ตะคิดก่อนนะ เพื่อมันได้ไปสร้างเนื้อ สร้างแป้งให้ดีนะครับ และลูกก็พูเต็มบับ เป็นน้ำเต้าแล้วครับ ใส่รอบนี้ไม่รู้จะแตกไหมนะ ถ้าเพื่อนๆ มีรุ่นนี้ใหญ่แบบนี้ก็ใส่ตะคิดก็พอครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ นี่ขนาดใบไม่ดีนะเหรียญนี้ นี่ใบไม่ดีครับ ถ้าใบดีครับ บึ๊บเลยครับ ใหญ่ทุกต้นครับ ผมมาก็หลายใกล้เคียงกัน ต้นนี้ไม่ใช่มีใบครับ ข้างบน เลยลูกบึกเลยครับ บึกเลยลูก เอาละ ใส่สักรอบก่อน เหมือนต้นนู้นทุกต้นเลยครับ ข้างหลังนู้นก็บึกเลยครับ เลยลูกกลมบึกครับ นั่น แปลงนี้ ลูกสวยแปลงนี้ กลม ท้ายแบน แต่เปลือกบาง เหรียญมีอายุนี่เปลือกบางเพครับ แล้วสวยครับ สูตรนี้แน่นอนครับ สูตรนี้ผมใช้กับเหรียญสาวนะปกติ แต่ว่านี่มาใช้กับเหรียญแก่กันปีนี้ เพราะว่าฝนมันเยอะ พอฝนเยอะแล้ว ถ้าใครไปพลาดรุ่นไข่ไก่ใส่ไนโตรเจนมากนะ แล้วหนามใหญ่ แล้วคูเป็นลิ่น เป็นหนามปากเปล่าหมด แต่ถ้าใส่ 8-24 มาจนถึง 60 วันนะ ไม่มีคำว่าหนามใหญ่ครับ ไม่มีหนามปากเปล่าครับ หนามหยีสวยทุกลูกครับ แล้วเวลาวันตัดว่าหนามสวยไหมนะ นี่แปลงนี้มีหัวจีบกันครับ แต่หนามไม่สวยกริบ เดี๋ยวอะไรตอนนี้เอง เดี๋ยว มันไม่มีเลยลูกต่ำๆ อัน แล้วหนามสวยเพ แปนมันแปนนี่เต็มปั๊บ นี่เลยลูกที่หล่นมา เลยลูกแพร่ว่านะ หนามเป็นมันเปลือ หนามไม่ใหญ่เด็ดขาดครับ หนามลักษณะนี้เพ ป่านนี้ก็หนามยังไม่หยีเท่าไหร่นะ ปานกลาง เพราะว่าแปลงนี้ความชื้นเยอะ อยู่บนเขา ก็ได้ประมาณนี้ก็เอาแล้วครับ ความชื้นมันเยอะ นั่นต้องมีลูกแพอยู่ ผมฉีดยาไปกันตั้งกี่กลานขึ้นแล้วครับ นั่นลูกแพ เดี๋ยวมันหล่นเองมันเลยครับ ลูกอื่นพูกลมกลิกแล้วครับ เอาละครับ ปีนี้ราคาไม่ดี ทำให้มีคุณภาพไว้นะ ป้องกันหนอน ป้องกันเพลี้ยแป้งไว้ ถ้าลูกมีคุณภาพ พันปรือ เราก็ขายได้ราคาครับ ฝากไว้ด้วยครับ